เฮ็ดปุ๊บโอ้โต ไปไปอีละย่างไปนะแม่บ่ดื้อไปสิอยู่รถบ่ ไปนำอืมอืมอ่าโปงตั้งเนี่ยเออ อ่านะยังแบบว่ากินยังบ่ได้เลย ยังกินโดย
พออยู่ดีมีแรงลูกเต้าก็ได้เด้อไปตลอดปลอดภัยไปเนาะ
อืม
แต่ข้าวนั้นลูกก็บางทีลูกก็ล็อกไว้อยู่ห้องหั้นแหละ
อืมอืม
ลูกมาก็หุงก็ไผอยากกินก็กินลูกบ่ได้ให้
อืมคันเพิ่นอยากเพิ่นก็กินเนาะ
โดยก็บ่ได้ติบ่ได้ให้ดอกว่าอย่ากินเด้อ
อืมอืมอืม อืม สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วมาพ้อกันมื้อนี้ผู้ทางลูกสาวสิเมื่อส่งเพิ่นเลยอ่ะสบายดีลูก สบายดีเป็นจะได้กินนี่เมารถว่าสันวินหัว เอออะออกมาแต่เยี่ยมนางเมพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากไปนำ อ่าออกมาแต่ห้องหมอก็เลยเอาเข่ามาส่งประตูก่อนไว้เพราะว่าทาง แม่เพิ่นซื้อให้ซื้อข้าวมาให้พ่อตู้เนาะหลังจากนั้นก็สิมาส่งน้องปูปลาเลยเฮาก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็มาฮอดจอดเทิงเนาะ อ่าจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าพ่อหรือแม่เอื้อยและอ้ายเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเด้อเนาะอ่าติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็ มาแต่เยี่ยมน้องเมก็เลยมาทางเฮือนพ่อตู้เอาข้าวสารมาส่งให้เพิ่นก่อนห้าสิบกิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ น้องปูปลาก็มานํกันมาพี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนว่าบ่ฮู้ว่าทางพ่อตู้นี่อยู่เฮือนหรือบ่อยู่เนาะ เรามาแล้วบ่แต่ทางเลนโลเรามาจังใดก็ขอบคุญขอบคุณเด้อเอื้อยอ้ายเด้อเนาะที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้เนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณขอให้เอื้อยและอ้ายจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะหิวข้าวแล้วล่ะ อ่าจังหน่อยจะกินนะมีปิ้งไก่พี่น้องไงเดี๋ยวเอาเมื่อส่งน้องแล้วเฮาก็สิเมื่อกินอยู่ห่มเลยอันนี้สิเอาข้าวสารให้ประตูก่อน
ให้ให้บ่ได้
อ่ะ เจ้าขึ้นเทิงบ่ลูก เออ เอาเด้อวันนี้ ขึ้นเทิงว่ะเอออ้ายเอาเองลงลง สิแบกมาได้บัดนี้ อืมอ่ะก่อน ได้บ่ฮัม บ่ตัวนั้นนะเมื่อกินเฮาตัวน่ะคืออยู่เฮือนกับเบิดเขาคือกัน เฮ็ดปุ๊บโอ้โต ไปไปอีละย่างไปนะแม่บ่ดื้อไปสิอยู่รถบ่ ไปน้ำอืมอืมโอ้ไม่เบรกเข้าห้าสิบกิโลเลยพี่น้องเลย นะคะ
โอ้โห
เพราะว่าเขาซื้ออยู่ในอัน นั่นเลย
ค่าไหนค่า
เพิ่นซีให้ใหม่ๆเลย
ความรักในค่าในใจเอื้อม
อ่า แล้วอยู่เฮือนอยู่บ่เดี๋ยวไปเอิ้นบังเฮาก่อนเด้อย่างเข้าไปทางนั้นล่ะเขาได้บ่ทางนี้
ระวังเหยียบคนดูสาระ
อืมเขานี่ก็ได้ลูก อืมเราอยู่เฮือนบ่ เราก็บ่อยู่บ่ซับมันเข้าไปปงหั่นแหละลูก อืมอืม เขาได้บ่ อืม อืมอืม ลงลง อ่าปงตั้งเนี่ยเออ อ่ะเออเก่งเก่งเก่งลูกสาวเดี๋ยวไปเอิ้นทางประตูก่อนเด้ออ่ะทางประตูมา ดีสบายดีเด้อตู้เด้อ
สบายดี
โดย
อืม
เป็นจังไดเจ้าน่ะอยู่อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อ่ะอยู่ดีมีแหงอยู่ห้าเกาะมาแต่ได้ล่อ
โอ้หากะมา
แม่น
กินข้าวแล้ว
อาไปเข้าแล้ววังนึงนี่
โอ
แล้วก็ที่เก็บนึงเข้านึงน้ำไปส่งเขาอีกแล้ววันนี้นะ
้ อืมสิเกียมไปส่งแล้วอีกอ่าๆข้าวสารพ่อกับแม่เพิ่นน้องเมย์หั่นแหละเพิ่นให้เฮาซื้อข้าวสารมาให้ห้าสิบโล
นี่ เจ้าเจ้า โอ้สาธุ
ไว้กินแล้วเห็นมีตู้ว่าว่านี่บ่มีเขาแล้วว่ะ
แม่นั่นแหละ แต่ว่าได้ได้เงินมาสี่ห้าสิบพันซื้อข้าวเท่าสี่โลห้าโล
โดย
เท่านั้นนะ
<laughs>
พอได้พอดีอย่างอย่างว่าพากัน
อืม
จ้อมกินจ้อมยากนั่นแหละเลยก็ดีเยอะอะไร
ได้โดนบ่ซ้ำนี้ได้โดนปานใดได้ซ้ำนี้
โอ้ แต่เฉพาะพระเจ้ากินนี่หันชอบมันลูกกับเดือนกว่าพู้นแล้ว
โอ้โอ้ก็สิ
อืม
คนก็หลายเติบอยู่เด้ล่ะ
อืม
อืมห้าสิบโลเฮาสีมามื้อเช้าหักเข้านี่เฮาอีแล้วบ่แม่นแล้วเข้าปีนี้เข้าปีแล้วนี่
เจ้าเจ้าเจ้าอืมอืมอืม อืม
อืม
เขายังเขายังกระยานะว่าจะเป็นเขาแค่อ่อนกระยามันนะ
<laughs> อันนี้มีเนาะ
เออคะแนนมันมี
โอ
อ่ะมันบ่มีแล้วมันยากขนาด
้
เราจะเฮ็ดอะไรโอ้ยหาเงินหาคำกับฟืดเครื่องขนาดจะเป็นห่วงนำลูกผมก็พอพูดเพื่อที่จะได้
อืมมาแต่พุ่นแล้วกินนี่เฮาเลยว่าคันสิป้าไอ้พุ่นนี่ย้านเจ้าเบรกบ่ได้
เนาะ
ก็เลยเอามาส่งอยู่เฮือน
แม่นแล้วมันใจอืม
คันว่าสิเวเช้านี่บัดย้านบ่พ้อเจ้าเฮาก็เลยไปโรงหมอพุ่น
บ่พอ บ่พอแท้
อืม
พอดีพ่อก็เอา คุณโดยสารไปส่งแล้วก็แล่นไปโรงหมอเมื่อเช้านี้
อืมอืมอืม
ไปส่งของกินแล้วก็ไปส่งข้าว
อืมอืมอืม
เออข้าวสุกนี่แหละ
โดย
อืม
อืม
แล้วก็จังน้อยนี่ก็ พอดีก็ที่นึงเข้าแล้วนี่นึงเขาก็ไปส่งแต่เรียนเอาเมื่อวานนี้มาเพราะดึกแล้วมาฮอดเมื่อวานนี้
อืม เจ้าน่ะบ่
อืม
อืมตารถหุ่งอยู่บ่มาเดึกแท้
ก็ หก หกโมงออกออกจากออกจากคนนะ
อ๋อมันก็มืดเนาะหกโมงเดี๋ยวนี้
อืม ก็มืดแล้วหกโมงเลยนี่ยัง
อืมอืมอืม
มากับรถหลาตอนแรงนั่นป้าที่มัน่มันมันรถแรง
แม นรถลาย อืม
เราค่อยมาพอดีมาฮอดพี่ก็ เจ็ดโมง
อื
มื้อนี้ไปช่วยมื้อนี้นึงเข้าแล้วจนน้อยไปแล้วมันช่องสามโมงก็ไป
ม อืมอืมอืม
ก็ว่า สาม สี่โมงห้าโมงก็กลับ
อืมแม่นกลับค่ำหลายผัด
อ่า ยานเออยานนำนี่แหละนำรถนำลานี่แหละมันไล่กระดอกกระเดียโพด
ทางรถ เฮาพะ อืม
รถวุ่นๆอยู่คำมาปู๊ ปานเชียงกระปุ้น
อืม
อืม
เฮาบัดแฮงตาเฮาบัดเฒ่า
เอาว่าตาบ่ชัดบัดนี้มันแก้จริงแล้วหกสิบกว่าแล้วมันตาบ่ชัดบ่แจ้งปานใด
แม่น อืม อืม
อันน่ะแต่คันเล่นหล่อตอนช่วยเนี่ยเฮายังว่าระมัดระวังอยู่
อื
เบิ่งผู้นึงผู้นึงไปเห็นตามกันแล้วไปนึกว่าตามกันแล้ว
มอืม อืมอืม
อันคู่มือนี่มันย้านตัวนี้นี่แหละ
เฮาก็ย้านเนาะเพราะเฮาบ่ เฮาบ่ตามเพิ่นเพราะย้านเพิ่นมาตามเฮา
อ่ะก็นั่นแหละก็จังว่านั่นแล้ว
แม่น
เอาบ่ตามเพิ่นเพิ่นก็มาตามตัว
เลย
บางเทื่อจุดนั้นเป็นพวกขี้ม้าหั่นแหละจุดหนักนะพวกขี้ม้าแล่นหูดับตับไม้
แม่ อืมแดนบ่เบิ่งเนาะ
แล่นบ่เบิ่งนี่วาง
อืม
เดือนแล้วหั่นก็แล่นไปตามรถเขาเนี่ยเพื่อที่ได้ใส่ข้างหัวเจ้าเจ้าก็ตาลาล่าเลย
ตำเขาติ
ตามถ่ายรถเขาเขาจอดเอาเครื่องลง
โอ
เออ้ รถเขาจอดอยู่พุ่น แล้วบัดนี้เจ้าเจ้าแล่นแล่นไปทางนี้เนาะแล่นเนาะเจ้าไปเฮ็ดนี่แล้วจะแวะไปทางพุ่นไปโยนสกุลรถเขา กลับมองเลย
อืม
เออกลับมองเลยคนหันประมาณสามสิบกว่านี่แหละ
อืมอืมอืม
บ่ได้เท่าหรอก
โดยโดย
แต่ว่า ย้านแต่แบบนั้นนั่นแหละ
อืมอืม
มันผู้เด็กมาเด็กเก่าก็พอปานนั้นยันรถยันล่างก็พอปานนั้นละอันนี้แนวนั่นแหละ
อืม
มันนี่ไปทำไปคืนละแต่บางเทื่อเฮามาเนาะเขา
อืม
ทุบตีเอารถเอารางเขาเขาก็ไปค่าช่วงเก้าเลยเดี๋ยวนี้เพิ่นอึดยักมากแฮงเดี๋ยวนี้นี่นะ
อืมอืม โดย
อืม
อืม
อันนี้เขาก็ค่ายแม่นแต่ว่า
อืมไปค้ำเนาะก็เอานั่นแหละก็มาอืม
อืม
เพิ่นก็ยังยังกินยังบ่ได้เราก็ยังเมายาอยู่ทางน้องเมย์ก็ได้เมายายังกินยังบ่ได้ยังอยากห้า
โอ้ เมื่อเช้านี่พ่อก็ ขี่ข้าวเจ้า แล้วก็
อ๋อ
หมูหยอง อืม
ยังกินบ่ได้
ยันว่ายากขนาด
เพิ่นเพิ่นสิตอนนี้เพิ่นสิให้กินน้ำข้าวก่อนแต่หั้นยังกินบ่ได้กิแบบว่า
อืม
มันมันยังเมายานะยังแบบว่ากินยังบ่ได้เลย
อืมแม่ แม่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 
อืม ยังกินยังบ่ได้แตะแต่น้ำน้อยนึง
อืม อืม
กินน้อยๆกินหลายก็บ่ได้ อืม แต่ใครนี่แล้วอ่ะ อันเนี้ยว่าแม่บอกแม่ตู้แม่ตู้เอ้ยแบบบ่ต้องคิดหยังเด้อว่าค่าหืดค่ายาพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ สิซอยอยู่เพิ่นว่าค่าค่ายาเพิ่นก็เลยว่าเห็นบ่มีข้าว
อืม
อ่าทางพ่อทางแม่เพิ่นก็ให้เฮาซื้อข้าวมาให้ อืมพอได้ซอยแบ่งเบาหั้นแหละแล้วว่าบ่เบิ่งกันยามนี้จักสิเบิ่งยาม้ใดแล้วว่า
แม่โอ ยสาธุ
อืม
พ่อแม่ เฒ่าแก่ผู้ใจดีใจกว้างเพิ่นก็คิดเห็นสาธุ คุณคุณ
โดย
บ่ตายย้อนเพิ่นแต่ก็ได้ย้อนเพิ่นว่าซั่นซะ นับแต่ว่าดินดอนตอนน้ำเย้าเฮือนเพื่อนฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างได้นำเพิ่นเบิด
โดย
แต่ว่าคอยไปค้ำไปสู่เพิ่นเถาะจะเฮ็ดก็ได้ผู้ข้านี่ก็มีแต่ความ
โดย
อวยพรความปรารถนาส่งหาเพิ่นนั่นแหละ <laughs> บ่มีหยังที่ตอบบุญแทนคุณว่าซั่นซะอืม
โดย โดย
ว่าขึ้นน้ำลูกน้ำเต้านี่แล้วพ่อยังบอกว่าคันว่าออกไปลาไปการขนาดคันค่ำแล้วขนาดกะว่าจะเป็นตุกเด่นเนี่ยพ่อบ่ได้ให้ไปให้ป่าหัน
อืม
แล้วนายเขานอนเพียงสองคืนแล้วก็ นอนพุ่นสองคืนสามคืนนะเพราะว่าค่ำแล้วพ่อไม่ให้ไปแต่ผ่านมานางเมย์เห็น
อืมอืม แม่น
เราไปช่วงนั้นไปเห็นคนบอกคนอย่างเงี้ยนอนตายแบบว่างางอยู่
โอ้เมื่อเพิ่นมามื้อนั้นน่ะบ่
เออแต่ว่าลูกว่าทุกฟังแล้วพอระยะเราไม่อยากให้ไป
อืม
อันนึงเนาะ อันอันทำอิฐก็เป็นว่า ยานไปพูดนี่มาเลยกว่าขออนุญาตบัตรกรรมนำ ลูกน้ำเต้ายานคุ้มขึ้นกับพ่อพูด
เอาแม่ย่ามียิงค่ำคืนเนาะ
เออตัวมาญาบุญยีไปไปคนเดียว เขาบางทีเขาจับจุดเออนางนี่ไปคนเดียวมาคนเดียวทั้งมงทั้งนี้มงมา
อืม อืม แม
ไปลัดกั่นพุทธได้สนะ บางปีกาปีก้อนเนี่ยก็ลัดตีกันเอารถจากบนห้องง่ายๆทางไปบรรทัดนี่ไหน
อืมอืม
เอออันนึงอันชอบมาเขาจะเอารถจักรไปขาย ค่าใช้ก็ขายแล้วมันรถจักรอันยังไม่แบบนี้ ตัวราคาช่องสามหมื่นเขาหมื่นนึงก็ขาย พวกขี้หมาเข้าขนาดแล้วพอระยะไปละอันนั้นแนวนั้นน่ะนะ แต่ว่าคิดว่าอยากให้ไปครับมือได้เลิกช่วยบ่ได้โอ้ยแล้วมันไปรถเอาน้องมาแล้วมัน
อืม
พากันออกไปนอนที่พุ่น
เมื่อเนาะ อืม
เออช่องสามคืนแล้วก็นอนพี่ช่องสามคืนอันนึงอันช่องมาให้เบาน้ำมัน
โดย
เออแต่นี่ห้าน้ำอันแต่นี่ห้าพูนนั้นบ่มันเจ็ดกิโลเมตรพุ่นบอกคนบ่กลัวแล้วมันเข้า
ฮอดพ้นสิมพุ่นบ่
ฮอดบอนบอนอยู่พุ่นแล้ว
โอ้
แต่พุ่นซีไปหาบอนอยู่ก็ยังว่าหลักนึงพุ่นน่ะ
แม่นแม่น
เออแต่ตลาดหั่นน่ะไปหา
อืม
ยังว่าหลักนึง
แม่น
รวมไปมานั้นมงแปดหลักพุ่นใด บัดนี้ไปกลับสิบหกหลักบัดนี้สิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าอีกนะ
แม่น โดย
พอแล้วบอกว่า นอนพุ่นแน่นอนพี่แน่นะเพราะว่าอันนึงชอบมาค่ำมากะบ่อยากให้ไปให้ชาวความปลอดภัยตัวเองมันเป็นมันยาก
โดย แม่น
เออ
เพิ่นก็คิดว่าคิดฮอดเฮือน
ไผ โอ้ยไผช่วยไผบ่ได้
<laughs> คิดฮอดเฮือนเพิ่นว่าอืม
นั่นแหละเพราะยังว่าบ่เป็นหยังดอกเฮือนบ่เป็นหยังเฮือนเฮาใส่กระตุนกระใจดีๆแล้วเพิ่นก็เฮ็ดประตูคักแน่แล้วของเยี่ยมก็
อืมอืม ล็อกไว้เนาะ
เออล็อกดีๆซะบ่แม่นเฮาสินอนหมดเดือนหมดปีเนาะนอนพี่คืนสองคืนก็ว่า
อืม โดย
มื้อใดสินอนพุ่นก็เลิกไปเว้นเอาห้าโมงเลิกแล้วก็แม่นพากันมากับเอากับเพิ่นเลยนะ
อืม อืมอืมอืม โดยโดย
พอแล้วว่าแนวนั้น
แม่น
บ่ว่าว่าบ่ให้ไปแล้วก็บ่ว่าว่าบ่ให้อยู่หั่นนะ
อืมอืมอืม
เออแบ่งไปแบ่งมาส่วนหลายแม่นหันสิ้นเปลืองนั่นแหละส่วนหลายอันนึงก็ชอบมากับความปลอดภัยตัวเอง
โดย อืมอืม
ตัวนั้นแหละเป็นต้นตอแล้วพอเป็นห่วงเป็นห่วงคู่มือนี่
อืม
แล้วก็เลยบ่แล้วเป็นห่วงห้าเฮือน
เข้าไปเห็นเฮามีรถมีรางเนาะ
บ่ได้ได้ก็บ่นั่นเออ ว่าได้จะไปจะไป
ใช้ ใช้สารถเพิ่นเพิ่นเมียนใช้ค่ะ
อยู่หั่นแหละ
อยู่เฮือนพุ่นบ่โอ้โอ้
อ่าอยู่เฮือนนำพ่อแหละ จอดอยู่หั่นแหละ
โอ้ เอารถลงมื้อนั้นก็ล้มมาเจ็บท้องแห้งครึ่งบ่แพ้
แม่น แม่น
อืม
บอกบอกให้ฟังอยู่
น้ำน้ำมันน้ำหยังเพิ่นบ่ได้หัวบ่ยันว่าถังมันแตกมันหยังบ่ได้เป็นหยังบ่อ๋อ
บ่นะ บ่ ก็ค่อยลงนะฟังว่ามันค่อยลงจะเท่าว่าอันน่ะปลายขนาดบุ้มแจนี้
อืม โอ้ไปมันบุบหน่อยนึงอืมมีแต่เฮางัดขึ้นเนาะ
เออปลายบุ้มนี่นึง เอองัดขึ้น
อื
งัดขึ้นพอเคาะนั่นนี่มันก็ได้คือเก่าแหละเท่าปลายมันอื่นกับบนเนาะ
ม โดยโดย โดย อ่ะเฮาก็ มีแต่สิขอตัวได้ตู้เอ้ยเวเอาข้าวมาให้เด้อผู้ตู้เด้อ
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า
อ่ะให้อยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ได้ อืมคันบ่ค่ำเฮาก็สิกลับไปเยี่ยมเบิ่งอีกอยู่คันค่ำแล้วก็บ่ได้เข้ามื้อนี้มีหยังก็มีแต่โทรหา
เจ้า เจ้า
อืมว่าเป็นหนักเป็นแฮงบ่ก็ใครอยากอยู่นำเพจนำหมอเนาะตู้ อืมป้าซาเดี๋ยวเฮาขอตัวเด้อตู้เด้อสบายดีเด้อ
สา ธุสบายดีขออยู่ดีมีแรงลูกเต้าก็ได้เด้อไปตลอดปลอดภัยไปหนองข้ามมาหนองข้างคอเฮ็ดฮอดยาวถึงเฮือน
โดย โดยสาธุเนาะไปอีละอ่าทางน้องปูปลาไปลูกออกนอกเฮาเออมาน้ำนี่ก็ไปเยี่ยมเอ้ยเมเพิ่นว่า
อ่าอืม อืมไป ไป โอ
เออไป้เยี่ยมน้ำว่าซั่น อ่ะเดี๋ยวสิไปส่งทางน้องปูปลาก่อนบาดนี้ ซาและนางวินหัวนะ หึ
ทางค่ายแล้วยังมันจะวิ่งแล้ว
ใครแน่แล้ว อ่า วินให้นึงเข้าห้องหมอมันก็เป็นแบบนี้แหละ เออ ไปพี่มานั่งอยู่เตียงจักหน่อยอ้ายแล้วเฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ นั่งมันกันพี่น้องเลยน้องเวนเอาข้าวให้มาให้ทางประตูเพิ่น อ่ะจังใดก็ นั่งกันจักหน่อย นั่งรับลมชมวิวกัน อืมเคยมาอยู่บ่แถวนี้กะ พาไปอยู่พุ่นนะ
มาอยู่
หึ
มาอยู่เทื่อหนึ่งมานำเอยเม
อืม
ตอนนั้นเขามาส่งเอยมามันอยากสี่ห้าโมงอะยันค่ำแล้วเอยเมว่ายันรถเอยเมเพแล้วก็มันขี่ออกมาฮอดบรรทัดรถเอยเมเพเลย
อืม โอ้ที่ว่ามื้อนั้นที่เราว่าว่าที่ทอน้องปูปลาอยู่น้ำเหมือนบ่ที่ว่ามือ
โดยเมื่อนั้นแหละ
อืมที่ติดรถบ่ได้ฮะ
ก็พาเพิ่นไปไปหาอ้ายอันโตข้างห้านเพิ่นก็แปลงให้
อืม โอ
เพิ่นออก้เมือ
อืมอืมอืม
อืม
อ่าเจ้าก็ตั้งมกตั้งใจเด้อเข้าองค์หำโรงเรียนเด้อลูกเด้อ อ่าเรียนหนังสือหนังสืออืม อ่ะ คิดไหมใช่เด้ออืม
อืม
ตั้งใจเข้าโรงหำโรงเรียนอืม อย่าเป็นเด็กเกเรอืมเฮ็ดให้ผู้เป็นตาฮักตาแพง
โดย
อืม
โดย
สิแหละเห็นบ่เอ่ยมีขนาดไปห้องหมอ อ่าก็ยังเงินผู้ใหญ่คือเก่าอืม อิหยังกับบ่วิดเพิ่นเฮาจังว่าอย่าลืมบุญคุณผู้รักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเคยมีพระคุณให้เจ้า
โดย
เด้อลูกเด้อเจ้าคือกันบ่แม่นแต่ว่าเอ้ยเม
โดย
อ่ายามเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นสิแล้วเฮาบ่มี เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาซอย เพิ่นเคยสร้างสาชีวิตใหม่ให้เฮา
โดย
คือเจ้าคือกันอืมอย่าไปลืม อืมผู้เพิ่นที่เคยช่วยเหลือเฮามา อืมเนาะเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยลมบ่อยๆได้ป้าซะ เดี๋ยวสิเมื่อส่งน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิจบคลิปอยู่นี่เลยเนาะเมื่อส่งฮอดเฮือนฮอดซานพุ่นแหละคันเมื่อฮอดพุ่นแล้วก็บ่ได้ถ่ายได้แม่ก็ได้ถ่ายอยู่นี่ก่อนถามข่าวถามข่าวอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ โอเคอยู่ติ
โดยโอเคอยู่
อืมอืมเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำ
อ๋อบางบางทีก็ บางทีก็ลูกหนึ่งบางทีแม่เพ็ญเราก็ กินน้ำบางทีเราหนึ่งก็ลูกก็กินน้ำเรา
อื ม
แต่ก็จักเฮ็ดได้แล้วก็ตัดขาดก็คงตัดบ่ได้ดอกเพราะว่าเป็นแม่ลูกกันเด้แม่
อืม <coughs> สิไปตัดขาดกันมันบ่แม่นแนว
โดย
อ่า แม่แม่ก็จะนั่นอยู่เจ้าก็มีหยังก็แบ่งปันแม่กินเด้อแม่ก็เห็นแต่ในคลิปว่าโอ้น้องปูปลาว่าไล่แม่กับน้องออกแต่เฮือนว่ามันแม่นแท้บ่ว่าแม่ก็บ่ได้ถามเจ้า
อืมแต่ตอนนั้นความความคิดของของเนาะของลูกหั้นนะแม่ลูกอยากไล่โตผู้บ่าวเพิ่นออกแต่ก็คงเฮ็ดบ่ได้ดอก
ของ
ของเพิ่นมักหั้นนะเนาะก็ห้ามใจแม่บ่ได้ดอก
เพิ่นมักติ
<coughs> โดยก็ตามเพิ่นแหละ
อืม อยู่ไปเบิ่งเนาะอยู่ได้ก็อยู่ไป
โดย
อืมเฮ็ดจังไดจ้ะ
ก็ตามเพิ่นแหละ
เอายาดอกจังไดเพิ่นก็เป็นแม่เจ้าเพิ่นเลี้ยงเฮามาลูกเอ้ย
โดย
เออมีแต่ คันเฮาไป เว้าในพ่อแม่บ่ดีแล้วเฮานี่แหละบาปสิติดโตนโตเฮา อืมเฮาเฮ็ดดี
โดย
มันก็ได้ดีเฮาเฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดี อืมบ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย
อืม บ่ต้องคิดว่าจังซั่นจังซี่
โดย
อืม ในสิ่งบ่แม่นก็บ่อยากให้เว้าคันสิ่งมันแม่นแล้วจั่งเว้าเด้อมันหยังคือกันบ่สมควรเว้าก็บ่ต้องเว้า เออมันเป็นผลบ่ดีต่อทั้งเจ้าทั้งแม่เจ้าหั้นแหละจั่งใดเฮาก็เป็นแม่ลูกเพิ่น
โดย โดย
ลูกกัน
โดย
เฮาก็ต้องฮักกันแพงกัน คนอื่นเพิ่นสิให้คนอื่นมาฮักแม่เจ้าบ่มีได้มีแต่เจ้าเลยฮักแม่เจ้าได้
โดย
ซุมื้อนี้เพิ่นก็อยู่นำกันติล่ะ อืม
โดยเพิ่นก็
ว่าเพิ่นบ่ได้ให้แม่เจ้าบ่
บางลางมื้อเพิ่นก็ให้กันบางมื้อก็บ่ได้ให้
อืมข้าวน้ำน่ะกินนำกันได้กินน้ำร่วมพากันอยู่บ่เจ้า
อือลูกบ่ได้กินกับเพิ่นนะลูกหุงข้าวลูกก็กินอยู่ห้องลูกพู้น ลูกบ่ได้ซื้อซ้อดอก
อืม
เอิ้นก็ถามก็บ่เว้าแล้วก็อย่า
อืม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 
บ่อยากซ้อกับเพิ่น
อืมอ่ะจังใดก็คือเว้าหั้นแหละแม่นนี่บ่ว่าล็อกห้องล็อกหยังเมียนบ่ให้ ไผเข้าไปใกล้ไปทัดหุงข้าวกิน
โดยตัวนี้ลูกยอมรับแต่ว่าลูกล็อกห้องแท้แต่ว่าลูกก็ ย้านอัน แบบก็ห้องส่วนตัวลูกหั้นแหละลูกย้านแต่ลูกบ่อยากให้แบบผู้บ่าวแม่เพิ่นขึ้นไปห้องลูกก็อยู่ห้องไผห้องมันแหละแม่
อืม
เพราะว่าข้าวน้ำก็
อืม
คือว่าหั้นแหละ
อืมอืม
ถ้าลูกมีลูกก็ให้กินถ้าลูกบ่มีก็ บ่ได้กินนำ คือแนวนั้น
อืมที่ล็อกห้องนี่ล็อกคือย่านนั้นพ่อใหม่นี่เข้าไปล่วงห้องเจ้า
โดย
โอ้ถ้า
ลูกอยากเป็นส่วนตัวเพราะลูกใหญ่แล้ว
อ๋อ อ๋อเฮาก็บ่คักเนาะแบบไขประตูไว้แหละคันแม่เข้าใครอยู่เนาะนี่ย่านคนอื่นเขาว่าซั่นซะ
โดย โดยเพราะว่าผู้บ่าวแม่เพิ่นก็มีหมู่เพิ่นนำ
โอ
หมู่เพิ่นผู้ชายมื้อนั้นมาหลิ้นนำแต่ลูกก็แบบบ่มั่นใจลูกย้านเขาลักเข้าห้องลูกลูกก็เลยล็อกไว้
้ อือๆ อื ม
แต่ข้าวนั้นลูกก็บางทีลูกก็ล็อกไว้อยู่ห้องหั้นแหละ
อืมอืม
ลูกมาก็หุงก็ไผอยากกินก็กินลูกบ่ได้ให้
อืมคันเพิ่นอยากเพิ่นก็กินเนาะ
โดยก็บ่ได้ติบ่ได้ให้ดอกว่าอย่ากินเด้อ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
บาลางมื้อคือแต่ก่อนให้กันก็บางทีลูกก็มีเครียดแหน่หน่อยหนึ่งลูกก็บอกว่าบ่ต้องกินตัวนี้ลูกเคยเว้าแหม
อืม โอ้เคยเว้า
โดยลูกบอกบ่ให้กินเด้อ
อ๋อ อืมอืม
เคยเคยอยู่เคยเว้าอยู่
แต่ก็เว้าซื่อๆก็กินคือเก่าบัดแหละ
โดยก็ได้กินนำคือเก่าแม่เพิ่นมีเพิ่นก็ปันให้อยู่ตอนนี้
อื ม อืมอืมอืม
เพิ่นก็ไคแหน่แล้ว
โอ้เราไข้กว่าเก่าแล้วบ่
โดยพอไคแหน่แหละ
อืม อืมอืมอืม
อืม
นะก็คือน้องเว้าหั่นแหละพี่น้องทาง เอฟ ซี เฮาก็บางบางบางเพิ่นก็บ่เข้าใจลางเทื่อเนาะว่าล็อกห้องบ่ให้แม่ให้หยังเข้าไปใกล้ห้อง อันนี้ก็คือเหตุผลของน้องที่ล็อกห้องนี่ คือแบบว่าบ่ไว้ใจพ่อใหม่ว่าซั่นซะเพราะว่าอีกอย่างน้องก็เป็นใหญ่แล้ว การร่วมห้องกันเนาะเครื่องของของน้องน้องก็อยากเป็นส่วนตัวบ่อยากให้ไผมาจับเอาว่าซั่นซะ
โดย โดย
ลางเทื่อเงินค้ำน้องเนาะหน่อยบ่หลายสิ ลางเทื่อมันเห็นเงินอยู่มันก็เอาเอาได้เรื่องคนนี่มันบ่มีชื่อ
ถ้าถ้าสิบถ้าสิบพันหรือว่าซาวพันปะไว้ถ้าเพิ่นเอาแล้วลูกสิเอาเงินไปไสไปโรงเรียนแหละ
แม่น
ทางที่ลูกขายเครื่องหั้นแหละสิบซาวพันก็ถ้าเพิ่นเอาไปก็ แล้ว
ลูกก็ต้องล็อกห้องเนาะ
โดยก็ล็อกไว้แหล้ว
มันก็ถูกอยู่โดยโดย
ภาษีตู้ไผบ่ได้เด้แม่เอ้ยเราบ่มีหลักฐาน
โดยโดยเราบ่เห็นกับตาเนาะ
โดยลูกบ่กล้าเว้า
อ่ะดีแล้วล็อกไว้ห้องส่วนตัวเฮาอืมเพราะว่า
โดย
เฮามาสมมุติเจ้ามาแบบซี้แม่นบ่เจ้าต้องล็อกแม่นบ่
ล็อกแม่ล็อก
อืมนั่นล่ะ ล็อกกับกุญแจบ่แม่นว่าให้เพิ่นไหนเจ้าก็ต้องถือเป็นส่วนตัวได้ลูก บ่แม่นว่าสิล็อกกุญแจบัดกุญแจเพิ่นยังอยู่นำเพิ่นคือเก่าบ่ได้
อืมลูกไปเสื่องไว้ข้างเรือนพู้น
อื
ลูกพังดินไว้
มโอ้
ย้านเพิ่นรู้
อืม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 
บ่อยากเอาไปย้านมันเหี่ยมันสิยาก
อืมอืมโอเคสรุปหลักปะเดี๋ยวแม่สิมาส่งเนาะอ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้เอาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่ปะลุงเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายด
โดย สบายดีี